เจออีกแล้วเหรียญกาญจนานำโชคเหรียญชุดนี้ขายได้ถึง 65,000 บาทใครมีเหรียญ10กาญจนาต้องดูให้ได้นะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกาญจนาครับชุดนี้คือเหรียญ10 บาทกาญจนาครับชุดนี้ที่พี่เขาส่งมาขายแล้วรับเงินนะครับถึง 65,000 บาทพี่ๆฟังให้ดีทุกท่านดูให้ดีนี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนาครับมาใหม่สดๆร้อนๆนี่อันนี้ชุดนี้เป็นของที่ผมโชว์เมื่อวานอันนี้เป็นของที่ผมโชว์เมื่อวานวันนี้ครับเมื่อวานได้มีพี่ท่านหนึ่งนำเหรียญแบบนี้นำเหรียญ10 บาทกาญจนาแบบนี้นี่ของเก่าอยู่นี่ของเก่าอยู่นี่ผมมีหลายสิบเหรียญแล้วนะครับผมมีหลายสิบเหรียญแล้วนะใครมีเหรียญ10 บาทกาญจนาพิเศษครับต้องดูให้ได้ครับเพราะเหรียญชุดนี้นำโชคของเจ้าของครับพาเจ้าของรับเงินถึง 65,000 บาทเพราะเหรียญ10 บาทกาญจนาครับพี่ๆจ๋าใครมีเหรียญ10 บาทกาญจนาครับรบกวนกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ ใครมีเหรียญ10 บาทกาญจนารบกวนกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดีพี่โซครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันนะสวัสดีพี่วิทยาครับสวัสดีพี่สุชาติครับสวัสดีพี่จตุพรครับสวัสดีพี่ธินกรสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ได้ไหมครับคนละไลค์คนละแชร์ได้ไหม สวัสดีพี่ๆทั้ง650ท่านครับนี่ตอบไอ้คนนี้หน่อยไอ้คนนี้หน่อยชื่ออะไรเนี่ยสมหมายอ่อนฉลวยคนชื่อสมหมายอ่อนฉลวยครับเดี๋ยวหาก่อนไปไหนแล้วนี่พวกบัวเหล่าที่8คุณเห็นไหมนี่พวกบัวเหล่าที่7เหล่าที่8ครับพวกนี้จะเป็นภาระลูกหลานนะพวกนี้จะเป็นภาระลูกหลานเนี่ยคนชื่ออะไรเนี่ยสมหมายอ่อนฉลวยนะครับเป็นคุณพี่ผู้หญิงนะบอกพี่ๆเลยนะครับบอกพี่สมหมายอ่อนฉลวยเลยเนี่ยคุณมาพิมพ์แบบนี้นะครับถ้าเป็นคนอื่นนะเขาฟ้องคุณขี้แตกเลยนะผมบอกให้นะครับเขาฟ้องคุณขี้แตกเลยนะคุณสมหมายบอยท่าพระจันทร์ฟ้องคนเม้นที่เหี้ยแบบนี้อุ้ยไม่ใช่ ฟ้องคนเม้นแบบนี้ในราคา20 ล้านบาทในราคา20 ล้านบาทชื่อเสียงของคนมีความหมายครับชื่อเสียงของคนมีความหมายคุณสมหมายอ่อนฉลวยผมให้โอกาสคุณอ่ะเดี๋ยวนี่ให้ดูกันชัดๆผมให้โอกาสคุณชัดๆให้โอกาสคุณอีกหนึ่งรอบถ้ามีอีก ผมฟ้องถ้ามีอีกผมดีดคุณแน่คุณสมหมายเชื่อผมอย่าเป็นภาระลูกหลานอย่าเป็นภาระลูกหลานแก่แล้วอย่าแก่เลยเชื่อผมแก่แล้วอย่าแก่เลยสังเกตดูพี่จ๋าพี่จ๋า FC ของผมทั้งหลายครับ FC ของผมทั้งหลายช่วยพิมพ์ยืนยันให้กับพี่อะไรเนี่ย พี่สมหมายหน่อยพี่สมหมายอ่อนฉลวยหน่อยเนี่ยว่าของเรารับซื้อจริงหรือเปล่าของเราขายได้จริงหรือเปล่าเห็นแบบนี้มันหงุดหงิดหัวใจอ่ะผมถามว่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าที่ผมไม่ซื้อจริงเพราะว่าอะไรผมถามหาเหรียญ10เอาเหรียญบาทมาขายรับซื้อเหรียญ5ปี40เอาเหรียญ10ปี40มาขายพอไม่ซื้อแม่งก็โวยวายพวกเนี้ยมันเป็นพวกบัวเหล่าที่7เหล่าที่8ครับพวกบัวเหล่าที่7เหล่าที่8เตือนอีกหนึ่งครั้งคุณที่ชื่อ อะไรเนี่ยสมหมายอ่อนฉลวยให้โอกาสคุณครั้งสุดท้ายถ้าคุณยังพิมพ์เม้นแบบนี้อยู่รอบหน้าคุณโดนฟ้องแน่นอนครับรอบหน้าบอกเลยมึงโดนฟ้องแน่นอนและต้องบอกพี่นะครับพี่ๆทุกท่านนะฮะช่วยพิมพ์ยืนยันให้น้องหน่อยครับช่วยพิมพ์ยืนยันให้น้องหน่อยใครเคยซื้อใครเคยขายใครเคยเดินทางมาที่ร้านครับช่วยพิมพ์ยืนยันให้ผมหน่อยว่าเฮ้ยไอ้แบงค์เนี่ยมันรับซื้อจริงหรือเปล่าและมันจ่ายด้วยเงินสดหรือเปล่าใครที่มีของพวกนี้เอามาขายผมผมยินดีรับซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาถ้าหากของคุณเนี่ยมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีแต่ถ้าเกิดของคุณส่งไลน์มาแล้วผมเปิดอ่านอย่างเดียวแล้วผมไม่ได้ตอบแสดงว่าของพี่ๆยังไม่มีราคานะครับกราบขออภัยพี่ๆมาณที่นี้นะพี่จ๋าช่วยพิมพ์หน่อยช่วยพิมพ์บอกน้องๆก็หน่อยครับมาครับมาครับนี่บอกหน่อยว่าผมซื้อจริงหรือเปล่าผมซื้อจริงหรือเปล่ามีไหม FC ท่านไหนที่พิมพ์ให้เครดิตผมครับสวัสดีพี่เลิศรักครับสวัสดีครับพี่พักจิลาบอกว่าใจเย็นใจเย็นไม่ไหวแล้วพี่โดนด่าทุกวันนี่พี่สมรักรุ่งเรืองบอกอย่างนี้ถ้าไม่เชื่อก็ออกไปครับถ้าไม่เชื่อก็ออกไปนี่ผมพูดตามพี่สมรักเรืองรุ่งนะถ้าไม่เชื่อนะออกไปกดออกจากเฟซนี้ครับกดออกไม่ต้องมาติดตามไม่ต้องมาติดตามเชื่อผมเห็นคุณเห็นผมเป็นอย่างนี้คุณยิ่งจะดีดจะดิ้นนะเชื่อผมการอิจฉาคนไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับต้องบอกนะการอิจฉาคนนะครับการใส่ร้ายคนนะไม่ใช่สิ่งที่ดีอย่าไปทำเชื่อผมอย่าไปทำชื่ออะไรนะเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ คุณอะไรเอ่ยคุณอะไรเอ่ยสมหมายอ่อนฉลวยครับสมหมายอ่อนฉลวยเชื่อผมถ้าคุณไม่เชื่อคุณไม่ต้องติดตามผมคุณออกไปจากกลุ่มนี้ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับนี่มานี่พี่หยาดเหงื่ออ่ะนี่ดูเอาเองดูเองพี่จ๋าดูเอาเองครับดูเอาเองครับนี่ขอบพระคุณพี่มิตรครับรับซื้อจริงขายจริงไม่โกหกครับนี่พี่วิมลบอกว่าซื้อจริงครับรับเงินมาแล้วสดๆ 6,000 ขอบพระคุณพี่วิมลครับนี่พี่จ๋าดูเอาเองตามหน้าจอดูเอาเองตามหน้าจอครับนี่ฮะมีอีกเยอะแยะมากมายนะไล่ดูเองไล่ดูเองครับเพียงแค่เพื่อนๆเปิดใจอ่ะผมบอกเลยเพียงแค่เพื่อนๆเปิดใจและค้นหา และค้นหาในสิ่งที่มันมีอยู่รอบตัวไม่จำเป็นต้องไปหารอบที่อื่นครับหาดูรอบตัวเนี่ยอย่างเช่นเครื่องกระเบื้องพวกนี้เครื่องกระเบื้องเครื่องอะไรครับเครื่องเบญจรงค์กาน้ำชาแบบนี้ลองดูครับเผื่อที่บ้านเพื่อนๆพี่ๆมีของแบบนี้อยู่ที่บ้านแล้วมาขายได้รับเงินนะครับการน้ำชาแบบนี้รับใบละ 10,000 นะการน้ำชาแบบนี้นะครับใบละ 10,000 นะครับขั้นต่ำนะสูงสุดถึงใบหนึ่ง 4-5 แสนนะครับใครมีการน้ำชาแบบนี้นะครับเครื่องเบญจรงค์เครื่องกระเบื้องแบบนี้เครื่องถ้วยเครื่องอะไรครับแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับบ้านใดครับมีเครื่องเงินครับเครื่องเงินแบบนี้คือเครื่องเงินเครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้ครับบอกเพื่อนๆเลยผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนครับเอามาขายผมจ่ายเพื่อนๆด้วยเงินสดแน่นอนครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับบ้านใดครับมีถังแบบนี้ครับมีถังแบบนี้สีทองแบบนี้เขาเรียกว่าขันเงินถมทองหรือว่าของสิ่งของเครื่องใช้ทำด้วยจากเงินถมด้วยทองแบบนี้ซื้อใบหนึ่งหลายๆหมื่นงานเก่าซื้อใบละเป็นแสนครับแบบนี้ซื้อใบหนึ่งหลักหมื่นขันแบบนี้ซื้อใบหนึ่งหลักหมื่นใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้ใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้ add ไลน์ ID ครับตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาใครมีของพวกนี้เอามาขายครับใครมีของพวกนี้เอามาขายครับสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับมานี่พี่อ้อมนี่อ่านพี่จ๋าอ่านเอาเองนี่อ่านครับพี่เขาให้จริงหนูเคยรับเงินมาแล้วนี่โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะพูดยังไงมีหลากหลายเลยมีหลากหลายเลยนะครับเพียงแต่ของคุณต้องมีของตามแบบที่คนอื่นเขาซื้อของพวกนี้เป็นของที่เราสะสมมาในชีวิตประจำวันในสมัยก่อนนะครับแต่เพื่อนๆพี่ๆต้องสังเกตตามแบบที่ผมบอกแล้วจะรับเงินครับพี่ๆจ๋าบ้านใดครับมีพระเครื่องพระบูชาครับมีแล้วอยากจะขายไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะฮะบอกเพื่อนๆเลยครับผมยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนบางองค์หลักร้อยบางองค์หลักพันบางองค์หลักหมื่นบางองค์หลักแสนบางองค์หลักล้านครับมาขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับไปเดินทางกันครับเดินทางกันดีกว่า มาจากมีอะไรเพื่อนๆดูครับนี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่5ช้างสามเศียรครับนี่คือเหรียญในตำนานนี่คือเหรียญในตำนานครับถ้าสภาพสวยๆเหรียญหนึ่ง500,000 บาทสภาพสวยๆเหรียญละ500,000 บาทครับพี่จ๋ามาเดี๋ยววันนี้จะบอกวิธีดูรอบก่อนบอกวิธีดูไปแล้ว เหรียญหนวดมีใครยังจำอยู่ได้บ้างรอบก่อนครับมีวิธีดูบอกวิธีดูไปแล้วเกี่ยวกับเหรียญหนวดมีใครจำวิธีดูได้บ้างครับ สวัสดีพี่หนุ่มรัฐศาสตร์ครับขอบพระคุณครับพี่พงษ์เกษมครับสาครขันครับขอบพระคุณครับนี่ซื้อจริงสายจริงสุดยอดครับดูตามหน้าจอดูตามหน้าจอมาเรามาดูกันดีกว่านี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่5รศ127ครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญในตำนานฟังให้ดีครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญในตำนานหาโคตรยากเจอ 10,000 เหรียญเจอแท้แค่1เหรียญครับฟังให้ดีครับเจอ 10,000 เหรียญเจอแท้แค่1เหรียญครับมาครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับมาฮะนี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่5ครับรัชกาลที่5รศ127วิธีดู วิธีดูต้องเป็นแบบเหรียญแบบพระเศียรกลับครับต้องเป็นเหรียญแบบพระเศียรกลับแบบนี้จุดที่2ครับดูตรงนี้ฮะพลิกมาที่ขอบข้างเหรียญครับ พลิกมาที่ขอบข้างเหรียญครับเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูไม่รู้จะชัดหรือเปล่ามาครับมาครับนี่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 มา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 แม่ อ่ะครับดูก่อนครับดูครับดูครับชัดไหมเดี๋ยวก่อนนะรูกล้องมันอยู่ไหนวะ เห็นไหมครับระหว่างร่องเฟืองเห็นไหมครับใครเห็นเส้นกลางร่องเฟืองรบกวนพิมพ์คำว่าเส้นให้ผมหน่อย เส้นกลางร่องเฟืองครับทุกร่องเฟืองจะมีเส้นแบบนี้ทุกร่องเฟืองจะมีเส้นแบบนี้นี่พี่นิดหน่อยพี่นิดน้อยชัยศิลป์ตอบมาแล้วครับทุกร่องเฟืองจะมีเส้นแบบนี้นี่คือจุดตายของเหรียญเหรียญนี้ครับนี่คือจุดตายของเหรียญเหรียญนี้เหรียญ1บาทรัชกาลที่5ช้าง3เสียนรศ127ครับจุดตายของเหรียญเหรียญนี้คือเส้นเฟืองครับใครเห็นเส้นเฟืองรบกวนพิมพ์คำว่าเส้นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับใครเห็นเส้นเฟืองรบกวนพิมพ์คำว่าเส้นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ มาวิธีดูนะนี่คือวิธีดูนะครับที่ต้องเอามาย้ำเพราะว่าอะไรนี่ก็คือวิธีดูที่ผมดูแล้วจ่ายตังค์ที่ผมดูแล้วจ่ายตังค์ครับมาครับมาครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับใครที่รู้แล้วนะครับเห็นเส้นอันนี้นะฮะรบกวนพิมพ์คำว่าเส้นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ รบกวนครับพิมพ์คำว่าเส้นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับ1บาทรัชกาลที่5ช้าง3เสียนเหรียญนี้จัดว่าเป็นเหรียญในตำนานเหรียญนี้จัดว่าเป็นเหรียญในตำนานหาโคตรยากหาโคตรยากสภาพผิวบกบกบ้านๆเลยสภาพผิวบกบกบ้านๆแบบนี้เลยครับใครเห็นเส้นพิมพ์คำว่าเส้นให้หน่อยนี่พิจารณาบอกว่ามีเส้นกลางระหว่างเฟืองใช่ครับใครเห็นเส้นรบกวนพิมพ์คำว่าเส้นให้หน่อยนี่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 มองอย่างนี้นี่ก็จะเห็นนะ แต่มันไม่ชัดเห็นไหมครับระหว่างร่องเฟืองทุกร่องเนี่ยมันจะมีเส้นของขวางเนี่ยเส้นคมๆแบบนี้จำเส้นคมๆให้ดีนะครับเส้นคมๆแบบนี้มีทุกร่องเฟืองใครเห็นเส้นนี้แล้วรบกวนพิมพ์คำว่าเส้นหน่อยครับรบกวนพิมพ์คำว่าเส้นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ ผมใช้กล้องไม่เก่งนะครับใช้กล้องไม่เก่งนะฮะ เห็นไหมครับระหว่างกลางร่องเฟืองจะมีนะครับมือสั่นและมือสั่นแล้วเอาเป็นว่านี่ครับนี่คือจุดตายวิธีการดูเบื้องต้นใครมีเหรียญ1บาทรัชกาลที่5ช้าง3เสียนดูให้เป็นแบบพระเศียรกลับแล้วพลิกกลับมาอีกหนึ่งด้านครับดูพลิกแล้วดูที่ขอบเหรียญถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นเส้นแบบนี้ขายได้หยิบขึ้นมาแล้วเป็นเส้นแบบนี้สภาพสวยๆสวยเลยอันละ500,000 บาทสวยเลยนะครับเหรียญละ500,000 บาทใครมีเหรียญพวกนี้เอามาขายผมได้ครับไปครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปครับมีพระเครื่องมาให้เพื่อนๆดูครับนี่คือพระเครื่องนี่คือหลวงปู่ทวดวัดจังให้ครับพิมพ์เตารีดครับพิมพ์เตารีดนี่มาแบบนี้เลยมาแบบนี้มีพี่ท่านหนึ่งเอามาแบ่งให้บูชาครับรับเงินเกือบแสนนะรับเงินเกือบ100,000นะครับพระหล่อไม่ค่อยสวยนะรับเงินเกือบ100,000นะครับใครมีนะครับพระเครื่องนะครับพระบูชา นี่อันนี้เป็นสมเด็จวัดปากน้ำรุ่น3ครับอันนี้เป็นสมเด็จวัดปากน้ำรุ่น3ครับนี่ใครมีพระเครื่องนะฮะนี่แบบนี้ผมยินดีรับเช่ายินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนฟังให้ดีครับให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนใครมีของพวกนี้นะเอามาขายผมเอามาขายผมครับมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยมารับเงินสดมาแลกเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับพระเลี่ยมทองพระทองคำนะครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองฟังให้ดีครับพระเลี่ยมทองพระทองคำผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนฮะใครมีของพวกนี้นะครับอย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดอย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดครับเพราะท่านจะได้แค่ราคาทองนะพี่จ๋าพี่จ๋าช่วยพิมพ์บอกเขาหน่อยว่าของเราขายได้จริงหรือเปล่า ของเราขายได้จริงหรือเปล่าครับมาครับมาครับนี่ดูไว้จ้ะดูไว้จ้ะแบบนี้ขายได้ดูไว้แบบนี้ขายได้ฮะมาครับมาครับลุงหนวดไก่ทอดกูไปมาแล้ว3ครั้งขายไม่ได้ก็คุณลุงหนวดไก่ทอดนะครับคุณเชื่อผมไหมคุณเชื่อผมไหมไอ้คุณชื่ออะไรเนี่ยลุงหนวดไก่ทอด หลอกกูไปแล้ว3ครั้งขายไม่ได้ไอ้หน้าจุดๆๆบอกเลยนะไอ้ลุงหนวดไก่ทอดครับวันนี้ไหนๆจะด่าแล้วขอด่าไอ้พวกนี้ไอ้พวกเลวระยำพวกนี้สักทีขอด่าไอ้พวกเลวระยำพวกนี้สักทีครับไอ้ลุงหนวดไก่ทอดเดี๋ยวขอดูหน้ามึงก่อนหน้ามึงอยู่ไหน นี่มึงรู้ไหมที่มึงต้องไปทั้ง3ครั้งแล้วมึงขายไม่ได้เงินเพราะว่าอะไรเพราะว่าของของคุณไม่มีราคาเพราะคุณไม่ศึกษาให้ดีคุณไม่ดูให้ดีคุณก็คิดว่าเนี่ยเขาประกาศรับซื้ออย่างเงี้ยมึงมีอย่างเงี้ยมึงจะขายอย่างเงี้ยมึงใครไม่ซื้อของมึงคือคนที่หลอกลวงไอ้เวนไอ้เวนใครคือใครไม่ซื้อมึงคือคนหลอกลวงใช่ไหมมาเดี๋ยวก่อนหายไปไหนแล้ววะ เห็นแล้วหงุดหงิดเห็นแล้วหงุดหงิดพวกเนี้ยพวกบัวเหล่าที่7ครับพวกบัวเหล่าที่7แบบไม่มีวันผุดไม่มีวันเกิดนี่ ลุงหนวดไก่ทอดนี่เห็นไหมนี่แค่หน้าก็เหี้ยพอแล้วดูนะครับหลอกกูไป3พิมพ์ยังพิมพ์ผิดเลยหลอกกูไป3ครั้งแล้วไอ้หน้าจุดจุดจุดเฮ้ยไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไรนะครับไอ้ลุงหนวดไก่ทอดนะครับของที่กูรับซื้อเอ้ยของที่ผมรับซื้อเป็นของที่หายากของธรรมดาทั่วไปไม่ต้องเอามาบอกเลยที่มาทำคลิปทุกวันนี้ก็เพื่อจะให้เพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยได้รู้ว่าเฮ้ยไอ้ของแบบนี้แม่งหายากนะของแบบนี้แม่งขายได้ผมถามว่าใครมีเหรียญบาทที่เราใช้เนี่ยจะเอามาขายไม่ต้องอันละหมื่นหรอกอันละ2 บาทยังไม่มีคนซื้อเลย ถ้าคุณไม่ดูถ้าคุณไม่ศึกษานี่พี่จ๋าเฮ้ยไม่รู้จะว่าไงนี่ครับเขาบอกว่า <coughs> แบงค์เก่าที่ขายได้อธิบายก่อนแบงค์เก่าของเก่าที่ขายได้ต้องเป็นของที่สภาพดีนะแบงค์เก่าสภาพเน่าๆไม่ต้องเอามาเหรียญเก่าสภาพเน่าๆไม่ต้องเอามาครับบอกแล้วของพวกนี้ยิ่งสวยยิ่งแพงยิ่งเก่ายิ่งไม่มีคนเล่นครับของพวกนี้นะบอกเลยนะครับถ้าแบงค์อย่างนี้นี่ดูแบงค์แบบนี้ครับแบงค์แบบนี้ถ้าสวยๆเนี่ยผมรับซื้อใบละ 5,000 แต่ถ้าเก่าๆใบละ 1,500 แต่ถ้าเก่าๆใบละ 1,500 นี่อ่านพี่กนกวันครับพี่เขยเราไปมาแล้วได้ตังค์หลายหมื่นนี่ดูเอาเอง ดูเอาเองครับผมไม่รู้จะบอกพี่ๆว่าไงผมไม่รู้จะบอกว่าไงอ่ะถ้าไอ้นี้ไปก็จะกลายเป็นการแก้ตัวดูเอาเองครับดูเอาเองพี่ใครเคยมาขายของให้ผมรับเงินพันเงินหมื่นเงินแสนพิมพ์ด้านล่างบอกพี่เขาหน่อยพิมพ์ด้านล่างบอกเขาหน่อยครับพิมพ์ด้านล่างบอกเขาหน่อยพี่สถาพรบอกว่าไม่ต้องไปสนใจพวก18มงกุฎขอบพระคุณพี่สถาพรงามเจริญครับที่เตือนสติครับไปครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านนะครับมาครับสวัสดีทุกท่านครับมาเรามาเข้าห้องเรียนกันไหมระหว่างรอเพื่อนๆมีอะไรไหมเพื่อนๆดูครับนี่ครับเหรียญทองคำครับบ้านใดครับมีเหรียญทองคำแบบนี้ผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนครับนี่ใครมีแบบนี้นะผมรับซื้อครับมาพี่สอนชัยบอกว่าอย่างอารมณ์เสียเลยตอนเช้าที่ต้องบอกแบบนี้เพราะไม่อยากให้ด่าผมฝ่ายเดียวบางท่านโดนฟ้องนะผมบอกให้บางท่านโดนฟ้องนะครับพอโดนฟ้องนะก็จะไปซื้อดอกไม้นะมากราบตรงกราบตีนนะครับไม่เอานะอย่าไปแบบนั้นนะครับมันหน้าคีย์บอร์ดนะครับแต่ต้องไปเดียวดายหน้าบัลลังก์นะครับอบอุ่นที่โลกออนไลน์แต่ต้องไปเดียวดายที่หน้าบัลลังก์ไม่เอานะครับนี่คือเหรียญทองคำครับเหรียญทองคำเป็นเหรียญที่ทำจากทองคำแท้ครับใครมีแบบนี้บอกเลยว่าผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองนี่พี่ก็บอกว่าคุณแบงค์มีร้านรวงเป็นหลักแหล่งฉันเคยไปขายมาได้รับเงิน 76,000 บาทนี่อ่านเอาเองนี่อ่านเอาเองอ่านคอมเมนต์ด้านล่างเอาเองใครมีเหรียญทองพวกนี้นะครับเอามาขายผมผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีแน่นอนครับเหรียญทองพระเลี่ยมทองนะครับสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านรับซื้อแบงก์เก่าครับเหรียญเก่าพระเครื่องพวกนี้ครับบ้านใดครับมีพระเครื่องนะครับพระเก่าพระใหม่พระกล่องนะบอกเพื่อนๆเลยนะครับนี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐถ้าพระของท่านแท้ผมรับซื้อพระของท่านผมดูชอบผมรับซื้อครับใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อยินดีรับเช่าบางบ้านมีพระเครื่องนะครับโดยที่ไม่รู้มูลค่าบางบ้านรับเงินเป็นล้านบางบ้านรับเงินเป็นล้านครับมาครับมาครับนี่พี่ชาบอกว่าไม่ชอบไม่พอใจก็ไม่ต้องไปดูพวกปากหมามึงออกไปเลยขอบพระคุณพี่ชาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วก็คนละไลค์คนละแชร์ครับนี่ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่ตามหน้าจอเลยจ้ามาครับมาครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเรามาดูนี่กันดีกว่านี่คือชุดเหรียญที่พี่เขาส่งไปรษณีย์มาขายครับนี่คือ ชุดเหรียญที่พี่เขาส่งไปรษณีย์มาขายแล้วรับเงินครับชุดนี้ครับรับเงินสดมากเดี๋ยวดูก่อนนะชุดนี้ครับรับเงินสดมากถึง 65,000 บาทครับ 65,000 บาทหรือว่าเหรียญกาญจนานำโชคครับพี่เขาบอกว่าได้เห็นคลิปคุณแบงค์ได้เห็นคลิปคุณแบงค์โพสต์เรื่องเหรียญกาญจนาภิเษกพี่ก็เลยไปดูเฮ้ยมันมีแบบนี้จริงๆด้วยและมันพี่ก็เลยส่งรูปมาให้คุณแบงค์ดู มาครับพี่ก็เลยส่งรูปมาให้คุณแบงค์ดูคุณแบงค์ได้ตีราคามาพี่ก็เลยไปหาเหรียญอย่างอื่นต่อและพี่เขาไปเจอเหรียญสุดยอดและรวมๆขายได้ 65,000 บาทครับนี่อ่ะดูเอาเองนี่มีคนการันตีอย่างต่อเนื่องดูเอาเองครับใครที่ไม่เชื่อลองไปค้นดูลองไปดูด้านล่างมานี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกครับเป็นเหรียญที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ผลิตขึ้นเยอะมากๆผลิตเยอะมากๆแต่เพื่อนๆหลายๆท่านไม่เคยสังเกตครับหยิบขึ้นมาดูนะจะไปเร็วนะครับหยิบขึ้นมาดูนะครับหยิบแบบนี้ใครมีเหรียญ10กาญจนาแบบนี้หยิบขึ้นมาดูแล้วหมุนครับ เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับนี่ครับเหรียญชุดนี้พี่เขาส่งไปรษณีย์มาขายเหรียญชุดนี้พี่เขาส่งไปรษณีย์มาขายครับนี่เห็นไหมนี่ของเก่าของเก่ายังมีอยู่นะฮะของเก่ายังวางอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับนี่พี่วิมลบอกว่าใจเย็นๆครับให้ความรู้ FC ดีกว่าไปเสียเวลากับพวกจังไรขอบพระคุณพี่วิมลครับนี่ฮะดูนะครับหยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนครับถ้าของทุกท่านเป็นแบบนี้ถ้าของทุกท่านเป็นแบบนี้ผมรับซื้อครับนี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนาแบบพระเศียรกลับและก็พระเศียรกวางใครมีแบบนี้นะพระเศียรกลับนะครับกลับเลยนะแบบนี้ใหม่ๆนะครับผมรับซื้อนะเหรียญละ 2,000 ผมรับซื้อเหรียญละ 2,000 บาทแต่ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้เหรียญพระเศียรกวางครับผมรับซื้อนะสภาพใหม่ๆเหรียญละพันเก่าๆนะครับพระเศียรกวางเหรียญหนึ่ง200-300นะแต่ถ้าแบบนี้เก่าๆนะครับเหรียญหนึ่งยังได้500 1,000อยู่นะครับ500 1,000อยู่นะครับพี่จ๋าพี่ๆท่านใดครับที่รู้แล้วครับเหรียญ10 บาทกาญจนาต้องเป็นแบบพระเศียรกลับรบกวนพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับ รบกวนพิมพ์คำว่ากลับและกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับเหรียญ10 บาทกาญจนาเหรียญ10 บาทกาญจนาครับนี่ฮะขอบพระคุณครับคุณกิตครับอธิบายชัดเจนมากๆขอบพระคุณครับรับแต่แบบพระเศียรกลับเท่านั้นฟังให้ดีเหรียญ10 บาทแบบนี้มันมีราคาดิพระเศียรกลับแบบนี้ราคาสวยๆอันละ 2,000 เก่าๆอันละ500เก่าๆอันละ500สวยๆอันละ 2,000 ครับใครรู้แล้วครับเหรียญ10กาญจนาต้องเป็นแบบพระเศียรกลับรบกวนพิมพ์คำว่ากลับให้ผมหน่อยครับ มาอันดับต่อไปครับนี่พี่เขาได้ส่งเหรียญ1 บาทมาพี่เขาได้ส่งเหรียญ1 บาทมานี่คือเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9ครับเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9เป็นปีที่หายากพี่เขาไปค้นพบเจอมานี่คือเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9ปีพศ2529ครับใครมีเหรียญ1 บาทกาญจนาปี29แล้วเป็นช่อฟ้ายาวแบบนี้แล้วเป็นช่อฟ้ายาวแบบนี้ผมรับซื้อนะครับสภาพผิวเดิมๆเลยอันละพันเก่าๆอันละ300นะครับสภาพผิวเดิมๆอันละพันนะฮะแต่ถ้าเป็นช่อฟ้าสั้นเก่าๆอันละ150ใหม่ๆอันละ400นะครับนี่มานี่มีคนอยากรู้ว่าไอ้ช่อฟ้าสั้นกับช่อฟ้ายาวเนี่ยมันดูยังไงดูนะครับใครมีเหรียญ1 บาทก่อนจะหยิบใช้ดูให้เป็นปีนี้ก่อนดูให้เป็นปีพศ2529ก่อนช่อฟ้าดูตรงนี้ครับ นี่เพื่อนๆเห็นที่หลังคาของศาลาไหมเพื่อนๆเห็นที่หลังคาของศาลาไหมครับนี่คือช่อฟ้าครับนี่คือช่อฟ้ายาวนี่คือช่อฟ้าสั้นเห็นไหมความสั้นกับความยาวมันต่างกันนี่เห็นไหมครับนี่ช่อฟ้าตรงนี้ยาวเขาเรียกว่าบล็อกช่อฟ้ายาวช่อฟ้าตรงนี้สั้นเขาเรียกว่าบล็อกช่อฟ้าสั้นครับแบบนี้ฟังให้ดีครับเหรียญ1บาทรัชกาลที่9แบบนี้ถ้าเป็นช่อฟ้ายาวสภาพใหม่ๆผมรับซื้อ800ถึง 1,000ครับสภาพใหม่ๆผมรับซื้อ800ถึง 1,000ครับแล้วก็ถ้าเป็นเหรียญทางด้านซ้ายสภาพใหม่ๆรับซื้อ400เก่าๆรับซื้อ150บาทใครมีเหรียญ1บาทแบบนี้ครับดูให้ดีดูให้ดีดูให้เป็นปี29เท่านั้นครับพี่จ๋า FC จ๋าพิมพ์เลข29แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับจะได้รู้นะว่าปี29เนี่ยแม่งขายได้มันขายได้ครับพิมพ์เลข29แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ มาจ้ะมีทั้งแบบช่อฟ้ายาวแล้วก็ช่อฟ้าสั้น2แบบนี้มีราคา2แบบนี้มีราคาครับใครมีเหรียญ1บาทก่อนจะหยิบไปใช้ก่อนจะหยิบไปใช้ดูให้ดีดูให้ดีนะครับมาครับมาครับ พิมพ์เลข29แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อเดี๋ยวเราไปดูเหรียญที่พี่เขาส่งมากันต่อครับพี่เขาส่งเหรียญ10เหรียญบาทแล้วก็เหรียญต่างประเทศมาครับมาแบบนี้ขายได้แบบนี้ขายได้ครับมาครับมาครับพิมพ์เลข29มาครับขอบพระคุณครับลำดับต่อไปครับนี่คือเหรียญต่างประเทศที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีแบบนี้ส่งมาขายใครมีแบบนี้ส่งมาขายผมนี่เหรียญชุดนี้พี่เขารับเงินครับเหรียญชุดนี้พี่เขารับเงินถึง 65,000 บาทนี่คือเหรียญต่างประเทศที่ผมบอกเพื่อนๆนี่เวลาเจอทีจะเจอทีละเยอะๆแบบนี้ครับเวลาเจอทีจะเจอทีละเยอะๆแบบนี้เห็นไหมมีหลากหลายแบบมีหลากหลายแบบใครมีเหรียญต่างประเทศนะครับส่งมาให้ผมตีราคาส่งมาให้ตีราคานะครับบางทีนะทุกท่านอาจจะรับเงินหมื่นเงินแสนนะนี่คือเหรียญต่างประเทศครับนี่เหรียญในพลหยวนซื้อไข่นี่เหรียญอินโดจีนนี่เหรียญในเหรียญอังกฤษครับแบบนี้มีราคา3แบบหรือหลายๆแบบนี้มีราคาใครมีเหรียญพวกนี้เอามาขายผมใครมีเหรียญพวกนี้เอามาขายผมครับนี่อ่ะดูครับนี่พี่เขาส่งมาขายไงใครเนี่ยหลากหลายแบบเหรียญพวกนี้มีหลากหลายแบบครับเหรียญพวกนี้ห้ามนำไปเช็ดห้ามนำไปล้างห้ามนำไปถูโดยเด็ดขาดเพราะท่านจะทำให้เหรียญพวกนี้เสียราคาครับเพราะท่านจะทำให้เหรียญพวกนี้เสียราคาเหรียญพวกนี้มีมูลค่ามากกว่าที่ท่านคิดเหรียญชุดนี้ครับรับเงินมากถึง 65,000 บาทใครมีเหรียญเงินต่างประเทศนะครับมีอย่าทิ้งอย่ากว้างถ้าไม่เก็บไม่สะสมอย่าทิ้งอย่ากว้างครับเพราะบางสิ่งบางอย่างอาจแปรเปลี่ยนเป็นเงินถึงหลายหลายหมื่นหลายหลายแสนหลายหลายล้านได้ครับ มาครับมาครับขอดูเหรียญ1บาทรอ5หน่อยไปครับมาครับมาครับนี่จ้ะพี่จ๋า ดูกันอีกหนึ่งรอบมาก่อนจะจากกันไปครับนี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่5รศ127เจอแท้ไอ้เจอเหรียญแบบนี้ 10,000 เหรียญจะเจอแท้แค่1เหรียญครับเจอเหรียญแบบนี้ 10,000 เหรียญจะเจอแท้แค่1เหรียญนี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่5รศ127เหรียญหนวดในตำนานดูให้ดีย้ำอีกหนึ่งรอบดูตรงนี้ครับดูตรงนี้ใครเห็นเส้นพิมพ์คำว่าเส้นครับใครเห็นเส้นตรงร่องเฟืองครับเส้นกลางระหว่างร่องเฟืองเห็นเส้นพิมพ์คำว่าเส้นมาครับ <coughs> เห็นไหมครับใครเห็นเส้นตรงกลางระหว่างร่องเฟืองไหมครับใครเห็นเส้นตรงกลางระหว่างร่องเฟืองไหมครับนี่เส้นแบบนี้มีค่าเส้นแบบนี้มีมูลค่าครับนี่แบบนี้สวยๆเหรียญละ500,000สวยๆเหรียญละ500,000ครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญที่ผมนำมาให้เพื่อนๆดูวันนี้ว่าเหรียญกาญจนาเนี่ยสามารถนำโชคได้พาเจ้าของรับเงินถึง 65,000 บาทใครที่มีเหรียญพวกนี้นะครับสามารถแอดไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายสามารถแอดไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปเนี่ยมาประเมินราคาหากของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ